สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อ กับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อจ้ะ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดคือเก่า มื้อนี้บ่ได้ไปป่านที่ไปกับน้ำหวานเด้อจ้า มาป่า ใกล้ๆบ้านแม่เอ็มม่าอันนี้นะ ไม่ได้ไปไกล อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดเรอสครุปด้วยจ้ะ เห็ดผึ้งหมวกแดงหมอพนว่า ถ้าได้ตูมก็หนีจะดีมากๆเลย อันนี้บานแล้ว แต่ก็โอเคอยู่ ส่วนอันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ขาเพิ่นจะบ่ค่อยแซ่บปานใด มันจะเป็นเส้นๆอย่างเสีย ห้าสีกนี่เห็นบ่ มันจะไม่ค่อยขาด มันจะเป็นส่วนมากมันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็ดผึ้งขาลาย แต่ก็เอาคือเก่า อันนี้คือเห็ดละโงกบ้านเฮาเนาะ เห็ดละโงกไหม คือมากเลยนะ แต่ไม่ใช่ อันนี้บานแล้วจะเป็นประมาณนี้จ้ะ หลังจากไม่ได้เข้าป่าบ้านตัวเอง ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันนี่แหละ เพราะว่าไปหาเห็ดกับน้ำหวาน วันเว้นวันหรือสองวันทีหนึ่งมันบ่หลังจากวันที่ไม่ได้ไปหาเราก็พักผ่อนอยู่บ้านนะไหมพี่น้อง หรือว่าทำความสะอาดเห็ดจังสิเนาะ มันก็เลยเป็นอันว่าไม่ได้มาสิบวันหรืออาทิตย์หนึ่งแล้วนี่นะจ๊ะ ก็เลยเพิ่งเข้ามา พอเข้ามาแล้ว ใบไม้มันก็เริ่มหล่นเนาะพี่น้องเริ่มร่วงหล่น เพราะว่า มันหมดหน้าร้อนแล้ว อันนี้มันเป็นหน้าใบไม้ผลิ โอ้ยข่อยก็มิแต่ว่าใบไม้ผลิเนาะหามันนี่ ใบไม้ร่วงจ้า ไม่ใช่ผลิบานใบไม้ร่วง เริ่มวันที่หนึ่งกันยายนก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเนาะ เห็ดก็จะเริ่มไม่ค่อยออกเลยได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ใบไม้หล่นป้านดินอยู่ ทำยังไงอะ รีบหารีบเอาเข้าช่องฟิตเด้อ ปีหน้าเนี่ยคิดว่า คงไม่ได้เอาเห็ดผึ้งกลับเมืองไทยหรอก เพราะว่ามันจะวายแล้วแม่เอม่ามาช้านะก็คือสิได้แต่เห็ดมันปูขาส้ม กับมันปูขาดำนั่นนะจะเห็นมั้ยเนี่ย ใบไม้ร่วงหายากยาก เพราะดอกเห็ดมันก็คล้ายๆสีใบไม้สีเหลือง สีครีม สีน้ำตาลเนาะจ้ะ แต่ว่าถึงจะหายากก็สิหาคือเก่านั่นแหละ ดอกอันนี้ กำลังตุมๆงามๆเลย โอ้ เสี้ยนบ่ คือกิ่งต้นไม้บ่ เข้าไปในต้น ในขาเห็ดด้วย ตัดออกแล้วบ่เอาเด้อบ่กินเด้อกิ่งไม้นะ <laughs> โอ้ย อันนี้เง่างามเง่างาม สวยสวย อืม กรอบกรอบเลยจ้ะเนี่ย เห็นไหม โอ้ยอย่าเอาดอกอย่าออกหลาย เสียดายเนาะ เวลาแกงใส่ดินด้วยมันจะได้เยอะๆ เจอดอกงามๆอีกแล้วตุ้มๆ เจอดอกหนึ่งใกล้ๆนี่ เสียดายมากก็คง ถ้าแม่เอม่ามาเร็วกว่านี้สามวัน อาจจะพอดีแกงเดี๋ยวดอกข้างๆนี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูเด้อ เอาดอกนี้ก่อนอู้ยดอกนี้ขาแน่นมาก โอ้ยบ่ค่อยแน่นเท่าไหร่ หนังปุกๆอยู่แต่ว่าดอกแน่น เห็นไหมเนี่ย อืม เดี๋ยวจะให้ดูดอกนี้ด้วยจ้า เสียดายแฮง เนี่ย ถ้ามาสามวันที่แล้วเนี่ยก็จะพอดีแกงเนี่ยโอ้ยทำไมโอ้ ทำไมเจ้าไม่รอค่อยเลยเห็นไหม เนี่ย เสียดายจัง เห็ดผึ้งเน่าได้เนี่ยเห็นไหมโอ้โห บ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว ดอกงามๆ ทำไมมะลิ มาหลบ อยู่ใต้ต้นไม้ อิ่มฝนนี่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย อืม อิ่มฝน ดังบึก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 อยู่ มันไม่ค่อยกรุบเท่าไหร่ขามัน เพราะว่า มันได้กินน้ำจ้ะ อืม ทำไมเธอสวยอะไรเช่นนี้จ๊ะ ดูสิ ขอยนและโฉมความงามของเธอหน่อย อันนี้เห็ดผึ้งเนยจ้ะ เห็ดผึ้งเนยนี่ก็สามสี่ดาวเด้อในความความที่มันอร่อยเด้อสำหรับแม่เอม่าแต่สำหรับคนอื่นไม่รู้ แต่ว่า ตามหนังสือก็ไม่รู้เขาให้กี่ดาวเนาะเพราะแม่ว่าแม่เอม่าไม่มี หนังสือคู่มือ ของการหาเห็ดจ้ะ เพราะว่าหาเห็ดแต่เอาแต่ที่เฉพาะตัวเองเคยกินเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้ซื้อหนังสือ เพราะว่าหนังสือเขาแพงมาก นี่ ที่จริงเขาก็มีโหลดแอปอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าแม่เอม่าบ่ได้โหลดเนี่ยไอ้ดอกตุมๆอย่างนี้จะอร่อยเนี่ย ไม่ต้องผ่ากึดกึดกึดแซ่บขนาด สีเหลืองๆนี่เชื่อไหมเวลาเราต้มจะออกม่วงๆนะจ้ะ ออกม่วงๆชมพู สีแบบไม่ค่อยน่าอร่อยแต่อร่อยมาก ส่วนอันนี้มันแก่แล้วแม่มาให้ดู เดินผ่านไปเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดู คือมันก็กินได้แหละ แต่ว่าบ่เอานะจ๊ะ เห็นบ่เขาแก่แล้ว อืม มันไม่กรุบมันไม่กิบแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ย นี่อันนี้ได้อยู่นี่ ไม่แก่เท่าไหร่โอเคอยู่ เออ เนี่ย เห็ดผึ้งเนยรุ่นเนี้ยพี่น้อง แกงแซ่บตายว่ากึดคืออย่างเนี่ย กึดกึดกรุบกรุบเลยแล้ว ย้ายกล้องไปตามนะจ๊ะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ อย่านะจ๊ะเธออย่าล้มนะ อืม อันนี้แก่แล้วไม่เอา ดอกเล็กแต่ว่าก็แก่ รุ่นนี้แซ่บเนี่ย กึดกึด นี่จ้ะ เห็ดผึ้งเนย ก็แซ่บเหมือนกัน นะจ๊ะ คนชอบก็สามดาวสี่ดาว แม่มากกับประมาณสามสี่ดาวคือกันเลยจ้ะพอมักแล้วก็แซ่บเนาะ เห็ดผึ้ง ก็ได้นี่แหละรวมกันจ้ะ เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเนยแล้วก็ เห็ดพิษซบ แล้วก็เห็ดมะนาวจ้ะ อันนี้ก็มาเก็บ เห็ดอัน เห็ดมันปูขาส้มจ้ะ อยู่แถว มันจะเก็บยากแน่นบ่คือปลาหมองไปหากับน้ำหวานเนาะจ้ะอันนั้นมันจะป่าโล่งเนาะ อันนี้มันจะเกิดแซมระหว่างต้นอันบลูเบอร์รี่นะจ้ะก็เลยบ่ใส่กรรไกรใช้มือหยุมหยุมมาเลย โอ้ยใครน้อมาเหยียบนี่ อืม ถ้าจังไปเลือกที่บ้านจ้ะ ถึงจะขี้เกียจเลือกที่บ้านก็ต้องเลือกเนาะ เพราะว่าป่าอันนี้มันแซมกับ ต้นอันบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ มันก็เลยเก็บยากแน่เนาะ อืม เก็บไปนำจิบกาแฟไปนำเพราะอากาศมันครึ้มครึ้ม เหลืองๆส้มๆงามบ่จ้ะ โอ้ บานเต็มที่แล้วจ้ะ เอาไว้สองอาทิตย์นี้เราอาจจะเน่านะเนี่ย เพราะบานแก่เต็มที่แล้วแต่ไอ้ว่าต้นเล็กๆก็ขึ้นมาอยู่แล้วนี่มีต้นน้อยต้นยังขึ้นมาอยู่ นำเลยนำทั้งต้นเล็กต้นใหญ่จ้ะดอกเล็กดอกใหญ่ จัดไปโลด โอ้ยกองกระไดเขียนโดนหน้ากอง มันโดนฝนได้จ้ะ มันก็จะบอบบางหน่อยนึง แบบทนมือไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย เหมือนอัน สาวบริสุทธิ์เนาะ ทนมือชายไม่ค่อยได้ เนี่ยโดนหน่อยเดียวก็จะ หักจะแตกเลยจ้ะ เพราะว่ามันโดนโดนฝน <laughs> โดนฝนสองสามวันแล้ว อืม อ่อน งามงามงาม หลกหลกดึงดึงเอาเลยได้จ้ะ เพราะว่าย้านฝนตก วันนี้ก็อากาศไม่ดีเดี๋ยวแดด เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวฝนตก ลมก็ลมหน่อยนึงแต่ไม่แรงเท่าไหร่ วันหนึ่งอยู่นอร์เวย์เนาะก็มีสาม สี่ฤดูนั่นแหละในวันเดียวกัน พี่อ๋อยโทรมาเมื่อกี้ ว่าที่ไปซื้อ ซื้อแผ่นทาโก้ว่าสัตว์มาทำทาโก้กับเนื้อบด วันนี้ก็สรุปได้กิน ข้าวแลงเป็น ทาโก้แล้วจ้ะ อาหารอเมริกันบ่น้องฮาวาย เนาะใช่ไหม อเมริกันอเมริกาอเมริกัน อืมคุณนะ สวยสวย กลับเมืองไทยปีหน้านี่พี่สาวบอกว่า ไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาฝากใครนะว่าสั้น เอาแต่เห็ดอย่างเดียวนี่แหละว่าสั้นเพื่อนว่า แม่มากก็บอกโอเคโอเค ไม่ได้เอาของเอาเสื้อผ้าไปฝากญาติไปฝากใคร จะเอาแต่ เอาแต่เห็ดนี่แหละจ้ะเพราะเห็ดมันแช่ช่องฟิตเนาะมันก็หนักอยู่แล้วไง แล้วก็ที่จริงก็อยากจะ เอาเห็ดแห้งไปแต่ว่าแม่มาอบ เตาอบแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จนะ อืม ว่าจะไปซื้อเครื่องอบ ก็บ่ได้ไปซื้อจ้าเถื่อ ก็เลยจะต้มก่อนมันก็หนัก อืม งามงาม ไปโน่นก็ยังมีอยู่พุ่นเห็นปะ จิบกาแฟหน่อยนึงก่อน ฝนตกหนาวหู หนาวหูไม่รู้เป็นอะไรหนาวหูนะจ๊ะฟังดีๆ สวยมาก ดูสิ เต็มแล้วจ้ากลับบ้านก่อนเมื่อกี้เจอเห็ด มันปูขาดำหน่อยนึงเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเห็นบ่ขามันจะแตกต่างส่วนอันนี้ขาส้มจ้ะ เอาไม่หมดเอาไม่หมด เนี่ย พอแล้วพอแล้ว เอาไว้วันหลังวันนี้ต้องให้ตัวเองมีแรง ไปหา ไปอย่างเฮ้อไปล้างเห็ดเนาะ ล้างเห็ดต้มเห็ดน่ะ น้องเอ้ยอันนี้ห่างๆหน่อยแต่ก็มันเก็บยากจ้ะ กลับมาถึงบ้านแล้วแม่เอม่าก็กินทาโก้ไปหนึ่งแผ่นด้วยความหิวจ้ะ ส่วนอันนี้เห็ดที่ได้วันนี้เห็นไหมนี่จ้ะ เห็ดก็จะดอกไม่ค่อยงามแล้วเนาะมันเริ่มวายแล้วแต่ก็เอาอยู่ดีจ้ะ มันหายากแล้วเห็ดผึ้งก็ได้ ในเห็ดมะนาวได้มาถุงน้อยนึงจ้ะ เนี่ย เห็ดมะนาว อันนี้เห็ด โอเห็ดเอ ขี้แมงวันจ้ะนี่ถุงเล็กๆนะ เทใส่กระมัง ได้บ่หลายจ้ะแต่ว่ามันอ่อนนะเนี่ยอ่อนแม่เอม่าก็เลยเอาเพราะว่าเห็ดพริกซบนี่ก็คือมันไอ้นี่เนาะมันแกงอร่อยถ้ามันยังอ่อนอยู่ ดูสินะดูความโง่เง่าเบาปัญญาของแม่เอม่าด้วยนะเทลงสาดแล้วยังมาเก็บใส่กระมังแทนที่จะเทใส่กระมังตั้งแต่แรกเนาะ <laughs> นี่แหละคนเราก็จะฉลาดนะต้องโง่ก่อนฉลาดนะจ๊ะจะบอกให้ อันนี้คุณสาเพิ่นเบิงทีวีได้จ้ะแล้วก็เปิดทีวีเสียงดังมาก อาจจะดูหนังโป๊หนังเอ็กอะไรก็ว่าไปนะแม่มากก็เลยไม่อยากเอาเสียงเข้าไปจ้ะอันนี้เห็ดมะนาวเอาเมื่อกี้นี่ เน่าแล้วจ้ะเน่าแล้ว เน่าก็เน่าหนอนกินได้ แต่ว่ามันจะไม่กึดกึดไม่กรอบนะ บ่แซ่บก็เลยเอาทิมจ้ะเห็ดมะนาวเขาจะวิธีทำก็จะประมาณนี้จ้ะ เราก็จะผ่าครึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าดอกเล็กเราต้องเราก็ไม่ผ่าครึ่งก็ได้เนี่ย เราจะเอาตรงเมือกเมือกตรงบนดอกนะออกจ้ะไม่เอาออกก็ได้กินได้ แต่ว่ามันจะทำให้เวลาเราแกงเมือกมันจะเยอะมันจะไม่อร่อยไม่ชอบ มันแล้วแต่คนชอบเมือกไม่ชอบนะจ๊ะ เขาให้สังเกตเห็นมะนาวเห็นไหมตรงใกล้ๆใกล้ๆเง่าเขาน่ะเขาจะออกสีส้มๆเหมือนมะนาวเหลืองนะจ๊ะ อันนี้กว่าจะเสร็จเนาะก็เลยใส่วิชานินจาจ้ะทำเห็ดมะนาวนะปุ๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อยเลยจ้ะ ส่วนอันนี้เราก็มาเลือก เห็ด พริกซบจ้ะเห็ดขี้แมงวันนั่นแหละอันนี้ได้เห็ดคันทะเลนเหลือง ป่าบ้านแม่มาเห็ดคันทะเลนเหลืองมีมีกลุ่มเดียวจะได้สามดอกคือกลุ่มไม่ใหญ่ อันนี้จะให้ดูว่าเห็ด พริกซบ เป็นอย่างแม่เอม่าถึงชอบเรียกเห็ดขี้แมงวันเนี่ยเนี่ยถ้าใต้หลังเห็ดมันจะเป็นเวลาเราขูดออกมาเนี่ยถ้าเราไม่ขูดนี่เวลาเราแกงมันก็จะลอยลอยขึ้นบนน้ำแกง ลอยขึ้นบนหม้อนะจะไม่จะเป็นก็ขี้แมงวันจ้ะ อืมอันนี้ก็ออกกรอบอร่อยแซ่บเลยจ้ะกึดๆเหมือนกันถ้าดอกอ่อนมานะ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นอะไรเนาะถ้าอ่อนก็กึบๆดีแก่ๆมาแล้วก็ไม่อร่อยจ้ะถ้าดอกใหญ่หน่อยนึงแล้วก็ผ่าครึ่งจ้ะ เนี่ยอันนี้เนี่ยกึบๆแน่นอันนี้จะเป็นเนื้อแน่นๆมั้งอืมเห็นมันจะเนื้อแน่นๆเห็นไหมเนี่ยเห็ดขี้แมงวันเห็นไหมนี่แม่มากก็ กวาดกวาดขี้แมงวันที่มันอยู่ใต้ใต้ดอกเห็ดออกนะจ๊ะ นะถ้าอันนี้เนี่ยกวาดยังไงก็ออกมาได้น้อยเดียวอย่าเพราะว่ามันดอกอ่อนเนาะแล้วตรงที่มันเป็นแหลมๆข้างล่างเหมือนเข็มนะมันจะไม่ยาวอันนี้ดอกอ่อนอร่อยแต่ถ้ามันขูดๆออกมาแล้วเป็นเส้นเป็นเป็นเหมือนเหมือนเข็มเข็มเล็กๆยาวๆอันนี้มันจะเริ่มแก่จ้ะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมแม่มาขูดให้ดูเนี่ยอันเนี้ย คือมันแก่แล้วแต่ก็กินได้อันนี้ไอ้ดอกนี้แม่มาไม่เอาจ้ะเพราะว่าจะแกงกินเลยเนาะ ไม่เอาจะให้ จะกินแต่แกงเห็ดอ่อนๆกรุบๆจ้ะงวดเนี้ย แล้วก็ตัดเอาขี้ดงขี้ดินออกจ้ะผ่าเนี่ยดอกเล็กๆนี่ผ่าสองแกงพอดีแซ่บเมื่อกี้นี่ดอกดอกเล็กไม่ต้องผ่าเลยจ้ะพี่น้องเมื่อกี้นะ แกงแซ่บเลย นะ เพลินๆเลยเห็นไหม วันนี้ได้หลายดอกมาก เห็ดเห็ดผึ้งเนยก็ได้ได้จ้ะมื้อนี้นะได้หลายเห็ดอยู่ อันนี้เห็ดผึ้งเนยล่างแล้วจ้ะ คุณสาไปนอนแล้วก็เลย เว้าได้จ้ะ เมื่อกี้คุณสาดูทีวีอยู่เนาะ อืมเสียงมันดังก็เลย พากเอาจ้ะ <laughs> เราไปนอนแล้วเนี่ยอันนี้เห็ดผึ้งเนยในรุ่นนี้แกงแซ่บแห้งเนี่ย นี่ตุ๊บปุ๊บตุ๊บปี้เนี่ยไม่ต้องผ่าเห็นไหมเนี่ย รุ่นนี้ก็ผ่าอยู่ เวลาเราต้มจะออกสีม่วงๆเว้ยอันนี้คือเป็นแก่ๆแล้วบ่ เป็นแมงกินมันจะไม่กรุบจ้ะ แมงหนอน ต้มเสร็จแล้วจะออกม่วงๆชมพูชมพูบางคนก็จะว่าสีมัน เล่ๆสีไม่น่าทาน แปลกมากเนาะ สีเหลืองสวยพอต้มแล้วเป็นม่วงๆไม่น่าเชื่อว่าจะเปลี่ยนสี ได้เยอะขนาดนี้ พอแล้วจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งไอ หมวกแดงแล้วก็เห็ดผึ้งหวานแล้วก็ เห็ดผึ้งขาลายในจ้ะที่ให้เบิ้งเนี่ยเห็ดผึ้งขาลายขาเพิ่นส่วนมากก็จะเป็นเส้นๆอย่างเส้นเห็นบ่ ขาบ่ค่อยแซ่บดอกแต่ว่าคันเฮาเอา เอาไปแบบจี้ไปตำนะ มันจะจีตรงเหล็กปิ้งง่ายดีเนาะ มันบ่มันบ่หลุดลงจากปิ้งเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเห็ดผึ้งหวานจริงๆขาเพิ่นจะบ่ค่อยเป็นเส้นได้จ้ะถึงจะเป็นขาอ่อนบ่อ่อนขาจาบางเด้อ เนี่ยขาจะเป็นบ่เป็นเส้นนะเป็นฮักจังสิได้ ล้างแล้วเด้อสองสามน้ำแต่ผ่าเสร็จก็จะล้างอีกค่อยต้มเนี่ย จะให้ดูอีก ขาเห็ดผึ้งทำเห็ดผึ้งหวานธรรมดา จะประมาณนี้ กรอบๆอร่อยแต่เห็ดผึ้งขาลายนะขาเขาจะไม่ค่อยอร่อยเห็นปะ เนี่ย เนี่ยขาเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ แล้วแต่คนชอบแต่แม่เอ็มมากับหวานบอแซ่บราคามัน แต่ก็เอาเข้ามาแล้วเนาะเสียดายอันนี้เรือสครูปจ้ะที่จริงดอกเขาจะสีส้มๆ เนี่ย อันนี้เวลาเราขูดมันจะสีแร่ๆเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมบางคนเขาก็จะขูดเมือกออกก่อนค่อยแกง แต่ว่าบ่ขูดจ้ะเสียดายมัน <laughs> ไม่ใช่หรอกขี้เกียจนะขามันจะคล้ายๆกับเห็ดผึ้งขาลายแต่ก็ฉีกไม่ได้ค่ะมันก็หักแต่ว่ามันก็จะเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยเห็นบ่ อืมยังเห็นบ่ แต่ถ้าเป็นเห็ดผึ้งหวานก็จะคือ จะฉีกไม่ได้เลยนะพี่น้อง จะขาดครึ่งเลยโอ้เนาะ นี่ก็เห็ดผึ้งขาลายนะเห็นไหมเนี่ย ขาเขาจะไม่อร่อย แต่เวลาเราแกงรวมกับดอก แล้วก็แกงรวมกับเห็ดอื่นก็โอเคเนาะ เรือสครุป หกทุ่มหกทุ่มกว่าแล้ว มันนี่นอนอยู่เด้อ เพราะว่าลายเห็ดอันนี้เราต้องต้มเลยจ้ะถ้าเราจะแกงพรุ่งนี้หรือแกงวันนี้ เราก็ต้องต้มเลยเพราะว่าถ้ามันค้างคืนแล้วมันจะไม่แซ่บมันจะไม่เป็นเห็ดสดสดใหม่ๆเนาะ อืม ผ่า อันนี้ก็ทากกินแล้ว ยังดีๆอยู่นะ เพียงแต่ว่าดอกเขาไม่สวย เพราะว่าโดนทากแทะทากเลีย แต่แม่เอม่าก็บ่สนจ้ะเอาคือเก่า อันนี้ไม่รู้จะแกงพรุ่งนี้หรือว่าจะเข้าช่องฟิตนี่บอนได้รู้เลย เบิ่งสถานการณ์ก่อน อันนี้แมงกิน รากเขามันไม่งามกินขาเนาะ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วด้วยจ้ะเนี่ย อืม เสร็จ เนี่ย เหลือน้อยหนึ่ง ส่วนอันนี้เห็ดมะนาวทำให้ดูยังไม่ได้ล้าง จะล้างก่อน ทำต่อให้เสร็จก่อนเลยจ้า อันนี้มันมีทั้งหญ้าคา แม่มาก็เรียกหญ้าคาฝรั่ง มันคือหญ้าคาบ้านเฮานะจ๊ะ เวลาเกิดก็จะเกิดเป็นหน่อเนาะ เป็นหน่อละ หลายๆหน่อ ก็เลยเรียกหญ้าคาฝรั่ง ทำเสร็จแล้วแต่อันนี้ยังไม่ล้างนะ เห็ด เห็ดมันปูขาส้มเนี่ยเพราะเรายังไม่ได้ต้มวันนี้ ถ้าล้างแล้วเขาจะแฉะเน่า ไปต้มพรุ่งนี้ค่อยล้าง แต่ว่าเห็ดผึ้งแล้วก็เห็ดมะนาว แล้วก็เห็ดผึ้งเนย ก็จะต้มวันนี้เลยจ้ะ เลือกยากหน่อย ตัดให้ขาดได้แชบแชบแชบ พอแล้วพอแล้ว น้องหนูแฮมสเตอร์ก็อยู่เป็นเพื่อนแม่เอมม่ายังไม่นอนจ้ะนี่ไงเห็ดที่ต้มแล้ว อันนี้แหละเห็ดผึ้งเนย มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีชมพูสีม่วงถ้าต้มสุกนะจ๊ะ อันนี้กานี่ละ <coughs> แม่เอมม่าต้มแล้ววันนี้ตื่นตอนเช้าได้จ้านี่นะ ต้มไว้เมื่อคืน เพราะว่าเห็ดแบบนี้เราต้องต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะก็เอามารวมกันมีเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเนยเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งหมวกแดงแล้วก็เห็ดเอ่อขี้แมงวัน มาต้มรวมกันในตอนเช้ามาแอบเบิ่งคุณสานอนจ้ะพี่น้องพูดน่ะแล้วนอนดึกบ่เมื่อคืนนี้ก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเลยจ้าบ๊ายบาย